การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดลพบุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น หน่วยที่ 6 เรื่อง เกษตรอินทรีย์ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้
อาจารย์เชาวัฒน์ หนูทอง เข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษละโว้ธานี จังหวัดลพบุรี ทำการเกษตรแบบอินทรีย์เป็นการเรียนรู้ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้แทนปุ๋ยเคมีในการเกษตร ด้วยความเข้าใจถึงปัญหาของเกษตรกรในปัจจุบัน ทำให้อาจารย์เชาวัฒน์ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ แต่มีราคาถูกแก่เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรอินทรีย์แบบไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมี และมีผลผลิตที่ดีได้ เครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษละโว้ธานี ตั้งอยู่เลขที่ 134 หมู่ 2 ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี บนพื้นที่ประมาณ 100 ไร่ แบ่งเป็นนาข้าว 90 ไร่ ปลูกพืชผัก 10 ไร่ และเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้ การทำเกษตรอินทรีย์ พร้อมทั้งการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปพืชผล และปุ๋ยอินทรีย์ที่คิดสูตรขึ้นเอง แปลงสาธิตการทำนาโยน การทำนาแบบต้นเดี่ยว และการผลิตพืชผักอินทรีย์ต่างๆ การทำนาโยนกล้า นับเป็นนวัตกรรมใหม่ในการทำนาที่จะช่วยประหยัดทั้งต้นทุน ทั้งเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าว ไม่ต้องพึ่งสารเคมีในการกำจัดวัชพืชและแมลง เพราะนาโยนกล้าสามารถควบคุมหญ้าได้ รวมทั้งมีปัญหาเรื่องศัตรูพืชน้อย ผลผลิตที่ได้จากนาโยนกล้า ไม่แตกต่างจากการทำนาหว่านมากนัก สำหรับทำนาอินทรีย์นั้น ปัจจัยการผลิตที่สำคัญก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ แต่เคล็ดลับในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการปลูกข้าวปลอดสารเคมีก็คือ จะทำอย่างไรเมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วได้ผลผลิตที่สูง ไม่ด้อยไปกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีที่ชาวนาคุ้นเคย ซึ่งยังมีอีกมากมายที่ยังรอให้สำหรับผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ชมตัวอย่างแปลงสาธิตต่างๆ นอกจากนี้ยังมีสินค้าแปรรูปจากข้าว อาทิ น้ำมันรำข้าว ข้าวอินทรีย์ปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษ ให้ได้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย